สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เมืองWeimarนะคะ มาเที่ยวเมืองWeimarด้วยกันกับเพื่อนประมาณ สี่ห้า คนค่ะ รวมทั้งหมด ห้า คนนะคะ หลังจากที่เดินกันเหนื่อยเรียบร้อยแล้ว จะมาดูกันว่าเราจะไปทานอาหารกันที่ไหนได้นะคะ หลังจากที่เราเดินชมนะคะบรรยากาศ แล้วก็ตึกราบ้านช่องของเมืองWeimarแล้วนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปชมร้านขาย gift shop ร้านหนึ่งนะคะที่เปิดอยู่ เขาจะไม่เปิดทุกร้านนะคะวันอาทิตย์ ว้าว สบู่ สบู่ค่ะ สบู่ค่ะ ฮูดในร้านนี้ก็จะมีสบู่หอมมากมายหลายกลิ่นหลายรสชาติแน่ๆเลยนะคะ หอมมากๆ บาง บางก้อนนะคะ หอมน่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่เยอะอีกนะคะ ก็คือหมวกนะคะ ที่ร้านนี้จะมีหมวกแบบหลายแบบมากเลยนะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ เยอะมากๆนะคะ มีทั้งของผู้หญิง มีทั้งของผู้ชาย มีทั้งของวัยรุ่นนะคะ ตามด้วยเสื้อผ้า แล้วก็ของฝากต่างๆ สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นมุมของหมวกนะคะ ก็แวะมาดูนะคะ เผื่อว่ามีหมวกใบไหนที่ถูกใจก็จะซื้อไปด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนเขาก็จะหาดูกำไลดูสร้อยของเขาไปนะคะ เพื่อนฝรั่ง หลังจากที่เดินชมร้านขายของนะคะ เราก็จะเดินเข้ามาในเมืองเพื่อที่จะมา เพื่อนอีกสองท่านนะคะ จะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์อีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วน เราก็จะนั่งรอที่หน้านะคะ เพราะเหนื่อยนะคะ วันนี้ก็เดินมาเหนื่อยมากแล้ว ตอนนี้ก็มานั่งพักนะคะ แล้วก็ชมดอกไม้ใบไม้ไปตามธรรมชาติ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแยกย้ายกันไปทานอาหารในสิ่งที่ชอบ นะคะ สาวแป๋มก็จะไปทานร้านอาหารเวียดนาม แล้วก็ได้เบียร์สิงห์ขวดหนึ่งนะคะ ก๋วยเตี๋ยวของเขาอร่อยมากๆค่ะ เนื้อไก่เป็นเนื้อไก่บ้านนะคะ เพื่อนๆเขาไม่ได้ใช้เนื้อไก่ธรรมดา เขาใช้เนื้อไก่บ้านนะคะ ก๋วยเตี๋ยวร้านเวียดนามที่ Weimar อร่อยมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ทานก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยนะคะ ก็จะเดินผ่านไป เข้าไปในเมืองว่าจะพากันเข้าไปที่โบสถ์นะคะเพื่อนๆ ก็ จะเห็นเขากำลังสร้างเวทีคอนเสิร์ตนะคะ ไม่รู้ว่าใครมานะคะ แต่ว่าก็เห็นพอ ประมาณหนึ่งนะคะ ก็รอดูรอชมประมาณหนึ่งก็จะเห็นเขาซ้อมร้องเพลงกันนะคะ หลังจากนั้นก็ นัดเพื่อนนัดเจอกันนะคะ ที่หน้าโบสถ์ก็เข้ามาดูโบสถ์ด้วยกันนะคะ ซึ่งโบสถ์นี้นะคะก็ได้ผ่านมา วันหนึ่งแล้วนะคะ ก็เข้ามาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นก็ดูแค่ภายนอกนะคะ ตอนนี้เข้ามาดูภายในก็จะเห็น ความสวยงามของโบสถ์แต่ละที่นะคะ แตกต่างกันออกไปนะคะ ในนี้ก็จะมีการบันทึกเรื่องราวของบุคคลสำคัญสำคัญไว้นะคะ ซึ่งแต่ละบุคคลนะคะที่ถูกบันทึกไว้นะคะ ก็จะมีความสามารถแล้วก็มีความแตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อนๆ ลืมบอกไปค่ะเพื่อนๆว่าโบสถ์นี้ชื่อว่าอะไรนะคะ โบสถ์นี้เรียกว่าโบสถ์เฮอร์ด นะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะในชื่อว่าโบสถ์เฮอร์ดหรือว่าโบสถ์ประจำเมืองเซนต์ปีเตอร์และพอลนะคะ เป็นอาคารโบสถ์เก่าที่สำคัญที่สุดในเมือง Weimar เลยนะคะ เป็นเป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญมาก โบสถ์หลังแรกสร้างขึ้น บนพื้นที่ ในระหว่างปีคศหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า โอ้โห ถึงพศหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ใช้เวลา สี่ ปีนะคะ แต่ถูกทำลายด้วยเพลิงไหม้ในปีคศหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ประวัติและความเป็นมาของโบสถ์นี้ก็มีเยอะอยู่นะคะ เพื่อนๆ เป็นโบสถ์ประจำนะคะ ประจำเมืองของ Weimar ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้คุยกันในครั้งต่อไปนะคะ